นี่บ่
ยอดกำลังปงตัวต้น สวัสดีค่ะ ช่องตรีฮักเกษตรค่ะ คลิปนี้เราจะพาพี่น้องไปฉีดพ่นนะคะ ฉีดพ่นต้นทุเรียนนะคะ พี่น้องซึ่งเราได้ปลูก มาเป็นเวลา3 มื้อแล้วเขา3 มื้อแล้วหลังจากที่ปลูกเนาะ เราจะฉีดพ่นเทื่อแรกนี่คือเราจะฉีดพ่นในส่วนของ ไตรโคเดอร์มานะคะ ซึ่งเป็นชีวภัณฑ์ประกัน ป้องกันและก็กำจัดเชื้อรานะคะพี่น้อง ตัวนี้ก็จะแก้พวกรากเน่าโคนเน่านะคะ ราสีชมพูในทุเรียนนะคะ ราใบติกนะคะพี่น้อง ตัวนี้เขาจะใส่50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ ซึ่งเขาจะ ผสมร่วมกันกับ สารปรับสภาพดินนะคะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อดินทองเนาะ ตัวนี้คือในส่วนของสวนที่เพิ่นปลูกทุเรียนเพิ่นแนะนำมานะคะพี่น้อง เขาก็จะผสม1ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ20 ลิตร แล้วก็ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำยาเร่งรากนะคะ เนาะ น้ำยาเร่งรากนี่เขาก็จะใส่ฝาหนึ่งต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ เขาใส่3อย่างนี่ฉีดพ่นนะคะ สัปดาห์ละ1ครั้ง ซึ่งเดี๋ยวเราไปเบิ่งในแปลงกันเลยนะคะ วิธีการฉีดของเราเนาะก็คือฉีดตอน ข้าวแลงนะคะแรงๆ
ต้องมาถอดหัวนี่ออกบ่ นี่แม่นบ่
เออ แล้วอัน ยอดตัวนี้เราเสียบยอดเอง โอ้ไก่มาเคลียร์เฟือง ฉีดไตรโคโดมาเด้อค่ะพี่น้อง ฉีดนี้คือเราฉีด ใบแล้วก็หวดลง ลำต้นเลย ฉีดยามแมลง ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนเนาะ มันก็ค่อนข้างที่จะ เสี่ยง จากการเกิดเชื้อราแน่นะคะ เราต้องป้องกันไว้ ต้นนี้คือใหญ่กว่าหมู่แท้กำลังออกยอด กิ่งข้าง
แถวต่อไปนี่ใช่นี่ แถวต่อไป
แถวยังต่อไป หมด พูดแล้วแถว
แถวที่สามหรือแถวที่สี่
สอง
ล่าง
สอง
ฮะ
แถวที่ สอง
ที่สองแถวที่สามหรือแถวพุ่น
เออ พุ่น
มันสุ่มต่ำหมดได้จังไหน
ฉีดหวดเพิ่นมาให้ฉีดใบแล้วก็หวดลงลำต้น ต้นนี้คือกลางออกคักเลย ยอดกำลังออก ยอดงามเลยค่ะพี่น้อง เอ้อต้นนี้คือใบหลายแท้ เบิ่งยอดมันคือ เด็ดยอดออกบ่นี่ แม่นบ่ ยอดมันอ่อนแล้วต้น แล้วกระโปรงใหม่ ต้นนี้เราเสียบเองมั้ง แมงบ่ ใบมันหอมเด้ยอดมันหอม ใต้ใบมัน ซึ่งใบเหี่ยวๆอะต้น เห็นบ่
เหี่ยวเลย
ใบมันอ่อนมันก็เลยเหี่ยว ต้นนี้ปลูกผิดเด้อนี่ ม้วนทางนี้นั่น ยอดมันอ่อน ยอดมันยังอ่อนอยู่ ปลูกผิดมันต้องหัน ปลายมันไปทางทิศตะวันออก ต้นนี้เป็นต้นกิ่งกระโดงค่ะพี่น้อง ลักษณะกิ่งเพิ่นนี่จะออกรอบทิศทางเลย ตัวนี้เราบ่จำเป็นต้อง ให้หันยอดเพิ่นไปทางใดค่ะ เพราะว่ามันออกรอบทิศทางเนาะ ยอดกำลังแตกเลยค่ะ มือที่3ล่ะ แต่ว่าใบก็มีโลนแน่เนาะ ก็น่าจะมาจากการขนส่ง นะคะ การขนส่งที่ใช้เวลาโดนแน่ คลิปนี้เขาก็พามาเบิ่งการฉีดนะคะ การฉีด เชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะพี่น้อง ซึ่งเราจะฉีดตอนแลงๆนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อที่3เนาะ ในการฉีดนี่คือมันจะมีส่วนผสมอยู่สองสามตัวนะพี่น้อง ก็ไปเบิ่งตอนต้นคลิปเนาะว่าเราผสมกันตัวใดแน่นะคะ แต่ว่าหลังจากที่เราฉีดแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อที่3นะคะ เราก็จะเว้นไว้อาทิตย์หนึ่งเรามาฉีดทีหนึ่งก็คือเราจะถือทุกวันอาทิตย์นะคะ มันจะได้จื้อง่ายๆเนาะ ฉีดก็คือตอนแลงๆนะคะพี่น้อง เนี่ย ก็มีมดมาขึ้นเลยเด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าต้นใดบางต้นนี่คือ ถ้ายอด มันยังอ่อนอยู่นี่มันก็รู้สึกว่ามันเหมือนมันเหี่ยวแดดนะคะพี่น้อง เนี่ยบางต้นนี่คือเฮาจับเบิ่งนี่คือ จังเป็นเหี่ยวแดดเนี่ยค่ะ ใบเพิ่นจะออกนิ่มๆ แต่ว่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งเพิ่นก็คงจะดีขึ้นนะคะ พี่น้อง ใบเพิ่นออกสีอ่อนๆนะคะ ใบเพิ่นยัง บ่เขียวเข้มนะคะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะไปขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อ เอาไว้ใส่นะคะ เอาไว้ใส่ในสวนทุเรียนแปลงนี้นะคะ พี่น้อง เรามีหัวเชื้ออยู่สองขวดนำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตร เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ